ลืมบัดสุดท้าย
นักเรียนก็จะคุยกันหลาย
<laughs> โบราณหลาย
ครูครูฟังสติครูบัวอยู่นี่นะ
เออ อนิจจาวัฏสังขาราอุปัตตวยธัมมิโนอุปจิตวานิรุชันติ
สงบนิ่งนักเรียน
เตสังอุปสโมสุโข
ครับท่านประธานในพิธีนะครับทางฝ่าย สงฆ์และก็ฆราวาสก็ได้ทำหน้าที่
เอา
สุดท้ายแล้วต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับรอเวลานิดหนึ่งนะครับ
เอาอัน ดอกไม้มาให้ประธานในวัดละ โอ้ <laughs> เออ สาธุสาธุ
บางคนว่าบ่ฟังจะเปิดว่าอย่างไปคนเงินถามกับบ่จัก
เอออ่ะ สุขกายสุขใจเด้อเจริญในธรรมเบิ่งพี่เบิ่งน้องเลย
ครับต่อไปก็ขอกราบนิมนต์พระภิกษุสามเณรทุกรูปครับได้วางดอกไม้จันทร์นะครับขอกราบนิมนต์ครับนำโดยท่าน พระครูสิริปัญญา เจ้าคณะอำเภอเชียงราย
เออ
นี่ท่านพระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหลังจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับพิจารณาผ้าบังสกุลนะครับ
มีแต่ท่านพระ เถรานุเถระ
และก็วางดอกไม้จันทร์นะครับต่อไปก็เป็นของคณะสงฆ์นะครับ
มาพนมมือตะเฮาบัดนี้เออ
ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมพิธีนะครับหลวงปู่
อันนี้โซพระเป็นจังซี่เด้อจื้อซอยกันไหน
หลวงพ่อธนูชัยนะครับ
เออเบิ่ง
จันโทภาโสนะครับอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับพรรษาสองนะครับ
เพิ่นว่าจะมีอีกไหนว่าฉันมันก็บ่แน่แหละเนาะชีวิต
มีศักดิ์เป็นพระพี่ชายของ พระประหลัดศักดิ์ศรีนะครับจันทวังโสนะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
นี่นะครับนี่
อะระหะโตสัมมา พุ
โอ้
ทธัสสะนะโม
พระครูประหลัดศักดิ์ศรีจันทวังโสนะครับ
ตัสสะภะคะวะโต
ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อนะครับ
อะระหะโตสัม
เป็นที่ของคณะสงฆ์ก่อนนะครับ
มาสัมพุ
แล้วค่อยจะเป็นที่ของญาติโยมนะครับมาวางดอกไม้จันทร์นะครับ
ทธัสสะนะโม ตั สสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา กุศลธรรมาอภยากตา ธรรมากตเม ธรรมากุศลายสมิงสมัยเย กามาวจลังกุศลังเจตังอุปานัง โหเตโสมานัสสะหคตังญาณสัมปโยต ตังโลปารามนังวาสัทธารามนังวา ขันธารมนังวาลสารมนังวาโพธ ทัพพารมนังวาธัมมารมนังวายังยัง ปนาลามพัตสมิงสมัยเยภาโสโหติอเว โป โหติเยวา สมัยเยอัญเยปิอาทิปเตจะสมุปนาอโรปิโน มาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารุ เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารา โตเวิญญาณ ขันโทตันทกตโมโรปะขันโทยัง เจรูปังอเตตานะ ปัญจุปันนังอาชาตังวาปะหิทาวาโอ เลกังวานสุขุมังวาเหนังวาปเนน โทเลวันตะเตกัต อภิสัญโยหิตวา อภิสังคิเปตวาอายังวุต โรปะขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเต สังฆหิตังอังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโคเวปโยโคปโยเตนะเวปโยเตปโยตะปโยตังคะ ขหิตังชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญ เตธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญ เตโบคลปัญญาติเกตาวตาโบคลานังโบ เตสมายเวโมโตอาสมายเวโมโตโกปะธัมโมอโกปะธัมโมปริ นาธัมโมอปริหานธัมโมเจตนา อนุราคนาคาโพปุถุชโนโคตระโพพโยปรโตอภโย คาภาคมโนอาคาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปัน ภเลนทิโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน บุคโล โอภลาปฏิชาชิกาทปลมาเทนาติอามัน โยชานทิกาโทปลมาโทตโตโสบุคโล โอภลา เชกันทปลมาเทนะ นาเหวังวาตาเพ อาชานาเนเนงขหังหันเจบก โอภลามปฏิชานทิการทปลมาเทนะเตนวัตเรวัต ชานทิกาโทปลมาโทตโตโสบุคโลโอภลาม เชกันทปลมาเทนาเตเมชา เยเกติกุศลธรรมา เหเตกุศลโมลาเยวะปนะกุศลโมลาสัพเพ ธัมมากุศลาเยเกติกุศลธรรมาสัพเพ กุศลโมเลนะเอกโมลาเยวะปนะกุศลโม นะเอกโมลาสัพเพเต ธัมม กุศลา เหตุปัจจโยอาลัมมณปัจจโยอธิปติปัจ อนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชาตปัจ อัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเน ปุเรชานตปัจจโยปัจฉาชานตปัจจโยอาเสวนปัจ กัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยเย็นจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตจโยเวปโยทปัจจโยอาทิปัจจโยนา เวคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อภิวาทนาสิริสันนิกังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
ลืมไปถ่าย ญาติโยมมารับ หนึ่งสองสามสี่ห้าลืมถ่ายนะครับญาติโยมที่มารับ
พี่น้อง เออทยอยเด้อไปรับของดีจาก
สติกเกอร์นะครับจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่
ท่านหลวงตา
นะครับเป็น
นักเรียนเก่าเด้อลูกเด้อแต่เรียนหนังสือเก่ง
พิเศษนะครับ
เออหากจะคุยกันหลาย
สาธุสาธุ สุขกายสุขใจ
ครับเอาให้เบิดเด้อที่เหลือก็ไปมอบให้กับสาธารณประโยชน์ได้ที่เหลือเด้อ
เออ
ไปให้รพสตเอาไปแจกคนป่วยคนไข้ได้เบิดนะครับ
สาธุ
เออ เอาไปลายกับบ่ได้ประโยชน์อย่างดอกหลังเทื่อแบ่งกันเออไปรพสตุหาแปลงแน่
สาธ โอ้พนาน
เออรพสตเสียสงครามไปจังสี่เออแบ่งกันไป
มาหลายพวดเว้ย มันหนัก
ของดีมีน้อยเอุ
สาธ
อ ไม่ดังละชื่อมัน
เอาละ
หมอเฉงเอาว่าเจ้าของเพิ่นุนี่นินว่าตายเลยนะ
สาธ
เพิ่นก็ตายได้ขนาดหมอเฉงเจ้าของเพิ่นก็ยังตายเนาะ
สาธุสาธุ
เจ้าของเพิ่นก็ยังตายวะผมได้ยินข่าวว่าตายได้ได้หมอเฉง
สาธุ
ยาก็เอาไปอยู่
สาธุ
คุณหนาวแบ่งกันได้เอาไปลายได้ตกลูดมือหนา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 
สาธุ
เห็นบ่เห็นบ่แต่ลูดกันเด้อ เหลือเอาไปพอประมาณที่เหลือก็จะเอาไปแบ่งให้กับสาธารณประโยชน์เออ
สาธุสาธุ สาธุ เหยิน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  บ่เป็นหยัง
เอา รอเวลานิดนึงเด้อให้พระเดชพระคุณหลวงตาท่านได้เสร็จกิจก่อนแล้วเราค่อยลุยกัน
เออ สาธุ
เออเต็นท์เด้ออันดับแรกอย่าลืมเรื่องเต็นท์นะครับอ้าวตัวนี้ว่างแล้วนี่อ้าว พี่น้องทีมงานครับตัวหลังผมนี่ว่างแล้วเอาเอาเลยเก็บเลยตัวนี้ครับ
สาธุ
ช่วยเลยเอาตัวนี้ก็เก็บเลยเอาสมอนี่เอา
เอา
ใครอยู่อสมเก็บให้หน่อย
สาธุอืม
เก็บเต็นท์เลยใส่อส้มพร้อม
โอ ไทย
เอาไว้แต่น้ำหลวงตา
เฒ่าเนาะ
เออ เพราะว่ามันอันตรายเต็นท์ครับมันมี
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเรา พักกันเฒ่าวันนี้แม่
ปัญหามาแล้วเอาทีมงานเก็บผ้าเลย
เออ
เออ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตสร้างไว้เจ้าหน้าที่
สาธุสาธุ
อ่าไม่ออกไม่ตนเด้อขอลูกหลานจะขออนุญาตเก็บเต็นท์เลย ขอขอบพระคุณนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
ทีมงานทุกคนเด้อทีมงานตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้าย
สาธุ อ้าว
ขอขอบคุณคุณชุติรัตน์เด้
สุขกายสุขใจ
อคุณว
โอ
รัตน้าคุณอุมาพรเมื่อนี้วันนี้บอกเพิ่นไม่รู้ตัวเลย
อืมสุขกายสุขใจ
เออไอ้เพิ่นมาซอยแต่เรื่องผ้าบางสกุลเพิ่นก็ซอยต้องขอขอบพระคุณ
อ่าล่ะสุขกายสุขใจนี่แหละเด้อ
โดยเฉพาะผู้นำของเรา
อ้าว
สมาชิกสภาเทศบาล
สาธุ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันโอ้ยเข้มแข็งเข้มแข็ง พี่น้องเอาทุกคนเอาขออนุญาตเก็บเต็นท์ตัวนี้ให้เรียบร้อยซะก่อนเด้อ
สาธุ เออ
เอาเธอละเต็นท์ครับ มาแม่คุณอุทัย ไม่ต้องสั่งเขามาพี่มาเก็บ
เอา บ่นั่งก็ได้แม่รถ <laughs> สาธุ
โอเย็นละเย็นได้จังไหนค่ำแล้ว
เอาล่ะเออ
บ่บ่ได้ครับไม่ได้มีเวลาแล้วต้องทำงานแข่งเวลา ไม่นะ
เอาก็มาละ
โอ้นี่เขาใส่รองซื่อๆโอเคโอเคครับเออให้มันแข็งให้มันแข็ง
สาธุ สาธุ
อันนั้นนะเวลาเขาทอดผ้าไตรอย่างว่าแถวแข็งเออเออ
อ่าสาธุ
เออก็นั่นแหละ
สาธุ
เออไม่มีเวลานะครับเราต้องทำงานแข่งเวลา
สาธุ อ่าสาธุ
เออ นักเรียนเด้อลูกนักเรียน้ช่วยกันเก็บขยะลูกไอ้เด้อไปเอาหนวดของดีจากหลวงตาในลูกนักุเรียนเออ
อ้าวโอ ปลัด อ่าสาธ อุ้ยผอง
เอาช่วยกันเก็บเต็นท์ตัวนี้นะครับนี่อสมคือพวกเก็บแหละ เก็บเลยเก็บไหมอสม
สาธุ
เก็บรถเก็บรถอสมก็เฮ็ดได้ละมียิงแข็งแรงอย่างนี้
ห่วย อ้าวสาธุ
แม่น เออ
อ้าวสาธุ
อดีตคุณราชิตแล้วถอดเสื้อเลยได้บัดนี้เราที่ทำงานเลยนี่
อืม แม่นหยังฮะนี่
เออลุยนะบัดนี้ลุยงาน
โอ้โมย เออเอา ไม่ยังจะได้อยู่พอนี้
เออขออนุญาตเด้อสายฟืนสายไฟสะก้อนต้องใส่ประเบื้องสายไฟต้องใส่เอ้ย
อ้าวสาธุสาธุ
เออ
ติดได้สะดวกมัน
นักเรียนเดินแถวครับไปเอาครับลูกไปเอาของดีกับท่านหลวงต
ฮะ
สองครับ
า
ติดรถตู้คันหนึ่งรถ
เป็นไผ่จบมหกจบมสามบ่อยากเรียนต่อไปหาหลวงตาเด้อลูกเด้อ
เออเออ
คนวัดเขาบอ
สาธุ
อืม
เอาล่ะสาธุล่ะอืม
เออฝึกฝึกผมให้อสมฝึกไว้ครับต่อไปอสมก็ต้องเข้มแข็งได้มีบทบาท
สาธุ ล่ะ
เออต้องฝึกไว้
เอาแบมือละเออนั่นแหละละ
เออฮะเดสันเป็นเมื่อได้เออสารวุฒิช่วยหน่อยสารวุฒิช่วยกันเออ
เออสาธุ สาธุ ล่ะ
ทีมงานทำแล้วครับขอขอบคุณทีมงานด้านบนเออ
เอาละอืม โอ้ยสาธุ เอา
สุดท้ายครับหลวงตา
สุดท้ายจังได๋ อ้าวนายก เฮ็ดมาไว้แจกโลดดีดี
เดี๋ยวจะให้คุณกิติพงษ์เก็บสายไฟก่อนเออ
สาธุล่ะสาธุ
จะเฝ้าเด้อเพิ่มเพลงอะไร
ล่ะเออ
เออฟังสัญญาณ
เอาปู